สวัสดีค่ะ เบลและ Entertainment Now มาแล้วค่ะ Don't Miss This Week สัปดาห์นี้นะคะ สายคลั่งรักและสายคลั่งโหดเตรียมตัวให้ดี พบกับ สอง ซีรีส์ใหม่และรับชม Exclusive Clip ของหนังฟอร์มยักษ์แห่งปี Fast สิบ ค่ะ เริ่มต้นกันด้วยการป้ายยาซีรีส์เรื่องใหม่ที่กำลังจ่อคิวเตรียมออกอากาศทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า กันค่ะ กับซีรีส์จีนโรแมนติกคอมเมดี้ที่ฟินสู่ขีด พระเอกเนี่ยต้องบอกว่าหล่อเกินต้านมากแม่ ใน Hi Venus บังเอิญพบรักค่ะ พบกับสองซุปตาคู่ขวัญ เหลียงเจียและเจิงชุนซี คู่พระนางที่เคมีฟิสิกส์ชีวะเข้ากันดีๆ กับเรื่องราวของคุณหมอสาว แพทย์อาสาประจำชนบท ได้พบกับชายหนุ่มที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุกำลังอุ้มแพะมาด้วยสภาพทุลักทุเล จนทำให้เธอเข้าใจผิด คิดว่าเขาเป็นหัวขโมย แต่ด้วยความไม่ถูกชะตาใดๆ เธอจึงใช้งานเขาอย่างหนักเพื่อแลกกับค่ารักษาและที่พัก แต่แล้วเธอก็โดนแกงหม้อใหญ่ เมื่อแท้จริงแล้วชายหนุ่มในวันนั้น เป็นผอ.โรงพยาบาลที่เธอทำงานอยู่ในวันนี้ จะบังเอิญเกินปุยมุ้ย พบกับความสนุกแบบไม่บังเอิญได้ใน Hi Venus บังเอิญพบรัก ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า ออกอากาศตอนแรกวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เวลา สี่ทุ่มครึ่ง ไม่ดูไม่ได้แล้วปะ ไปต่อกันด้วยซีรีส์แอคชั่นไซไฟเอาชีวิตรอด ถ้าไม่รอดก็ไปคุยกับรากมะม่วงใน Duty After School สมรภูมิเดือดหลังเลิกเรียนจากทาง Monomax ค่ะ พล็อตเรื่องคือพีคสุดอะไรสุด เมื่อรัฐบาลให้นักเรียนม หก มาเข้าคอร์สฝึกสุดโหดหลังเลิกเรียน เพื่อมาถือปืนรัวกระสุนฆ่าเอเลี่ยนที่มาบุกโลก แลกกับคะแนนสอบเข้ามหาวิทยาลัย ไม่มีทางหนี ไม่มีทางเลือก อ่อนแอก็แพ้ไป ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะอยู่รอดใครที่ชอบหนังแอคชั่นโหดๆ เลือดสาดทะลักอย่างกับท่อประปาแตก ห้ามพลาดเลยนะคะกับ Duty After School สมรภูมิเดือดหลังเลิกเรียนค่ะ ทาง Monomax แอปสตรีมมิ่งสัญชาติไทยเพียงเจ้าเดียว มีพากย์ไทยครบทุกเรื่อง ค่าบริการก็สุดพิเศษนะคะ เพียง เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนค่ะ สามารถรับชมได้ หนึ่ง อุปกรณ์ รีบสมัครตอนนี้เลยนะคะ ของมันต้องมีค่ะ ไปปิดท้ายกันด้วยหนังใหม่เข้าโรงประจำสัปดาห์นี้กันค่ะ
You know how to beat your dad in a street race? Take away the streets.
We got it. <laughs> We got it.
My turn.
You are our last hope. If you don't help us, Victor Laszlo will die.
Of all the gin joints in all the towns in all the world, she walks into mine.
ขอขอบคุณข้อมูลจากบัตร M-Pass ค่ะ บัตรดูหนังรายเดือนสุดคุ้มจาก Major Cineplex ค่ะ จ่ายเริ่มต้นเพียงเดือนละ สองร้อย บาท ดูกี่เรื่องกี่รอบก็ได้ทุกสาขานะคะ สามารถสมัครได้ง่ายๆค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม หรือว่าที่โรงภาพยนตร์ได้ทุกสาขาเลยนะคะ แล้ววันนี้หมดเวลาของเบลและ Entertainment Now แล้วค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในเวลาดีๆแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ